กลับมาพร้อมข่าวดี มีซองอั่งเปาด้วย จากใคร
มีสามซองจากย่าเจม
จากย่าเจม ว้าว อันนั้นซองใครซองมินเหรอ
ซองน้องมิน อันนี้ซองน้องพลอย
แกะให้น้องหน่อย
งานแกะให้
อ่ะขอบคุณย่าเจมก่อนสิลูก มิน เนี่ยขอบคุณย่าเจมตรงเนี้ยเนี่ยหันมาตรงนี้โอ้ยมันมืดแท้
อัน
แล้วเลยขอบคุณค่าเร็วๆขอบคุณค่าได้ไหม มิน
แป๊บนึง
โอ้ยหมาเอ้ย อ่ะขอบคุณค่าด้วยช่วยๆน่ะ
ขอบคุณค่ะมันไม่
ขอบคุณค่าทำยังไง
ให้ตังค่าขนม
เด็กดีเขาทำยังไง
โอเค
ทำยังไง
ยังไง
ขอบคุณค่า
โอเค
ไม่ใช่หรอกทำอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ
เร็ว
งั้นไม่ให้นั่นน่ะ
คุณจ้า
พูดดีๆ
พูดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พูดดีๆสิลูก โอ้เดี๋ยวพี่บอยให้คืนเอาไปคืนให้ย่าเจมส์ฉันเนี่ย
มาคืนพี่พลอย
ขอบคุณค่าสวยๆแล้วก็พูดเพราะๆด้วยเร็ว
พูดเป็นไหมพูดเป็นไหม
ขอบคุณค่ะย่าเจมพูดอย่างนี้
เร็ว มิน
เอาเก็บใส่ซองเก่าเลย
อ่านหน้าเลยเดี๋ยวเอาไปคืนเขาเลยเนี่ย บอกเอท่าแปลงบอกลอกเธอบังสงกรานต์ย่าแล้วพัด ไม่น่ารักเลยพลอย ใช่
พี่พลอยน่ารักกว่า
พี่พลอยน่ารักเลยนี
ขอบ่คุณค่ะป้าเจมส์น้องมินล่ะ
นี่ไงนี่ไงคนนี้น่ะน่ารักไหม
น่ารัก
ไหว้สวยไหมนะใครจะไหว้สวยกับพี่พลอยกับ แอดมินน่ะ ใครจะไหว้สวยเนาะ
พี่พลอย ไหว้สวยแล้ว
ได้คนละได้กี่ใบอ่ะ มินนับเป็นไหม ได้กี่ใบ ขอบคุณค่าหรือยัง
อยากได้แบบพี่บอย
ก็แบบเดียวกันไงสีเดียวกัน
ก็แบบเดียวกันสีเดียวกัน
อยากได้แบบนี้
หืม ก็สีเดียวกัน
ของเบสมีแบงค์เดียว
แบ่งกันกับพ่อ
ใช่ นี่ของเบส
นี่ของเบ๊ะ
น่าจะสงกรานต์เฮ้ยขโมย ขโมย
<laughs>
จะเอาให้แบบอันนี้
ของพี่พลอยอันนี้น่ะ
นี่ของเบ๊นี่แบงค์ใหญ่กว่าของพี่พลอยอีก
พอดีได้ค่าชุดนักเรียน <laughs> ค่าชุดนักเรียน
นี่ของพ่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณย่าเจมส์สวยๆหน่อยสิ มิน
ขอบคุณยิบก่อนนะ
นี่ย่าเจมส์ดูอยู่นะเนี่ยถ้าใครไม่ขอบคุณสวยๆไม่ได้นะเนี่ย
อะไรของพี่พลอย
เดี๋ยวทีหน้าย่าเจมส์จะไม่ให้อีกแล้วเนี่ย
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณสวยๆกันแล้วลูก
โอเค thank you ที่เอาให้ <laughs>
สวัสดีสวยๆหน่อยเร็ว คือเราไม่ได้แล้วบาทนี้ซื้อ
มาคืน
เดี๋ยวเจเจมก็ไม่ให้อีกแล้วล่ะ
เอามาคืน มาคืนไปคืนเจ๊เจมเลย
นี่นะพ่อแทนก็เตรียม ห่อนะผักหวานส่งอันนี้คือ มันจะโดนน้ำหน่อย แต่น่าจะไม่เป็นไรนะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานเนาะ
อย่าทำหายนะ
ฝนตกแรงพอกะกะลินชื่อขึ้นแต่เนาะ ห่อช่วยพอนะลูกถ้าก็อ่ะพ่อมาได้ เดี๋ยวอันนี้กัน ว้าวได้ซองอ่างเปาเลย
แม่ส่งอยู่ไหนอ่ะ
เอาซองของหนูล่ะ
ไอ้ปุ๊ก
หนูทำตกตรงไหนหนูก็เก็บสิลูก
ตกถุงขยะละ
นี่ค่ะก็มีไข่มดแดงด้วยดอกกระเจียวด้วย
ขยะ ถังขยะถังขยะ
อันนี้เราจะไปส่งเย็นนะคะที่ ในเมือง
แม่ก็
อะไรลูก อ่ะเริ่มงอแงแล้วใครบางคน เอาไปเต็บมาพันเถอะพอนะลูก
เอาเลย
เอาแต่เลือกก็ได้ลูกสีขาวก็ได้สีเหลืองก็ได้ไปพันช่วยพอปะ แล้วมันก็จับให้พ่อก็ได้ นั่นแหละเราจะทำเป็นสองห่อ นี่นะคะส่งไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน ของเล่นมินของเล่นโพะเนาะเต็มเตียงเลย <laughs> เอาลุดแล้วลุด
มันเริ่มยาก
ของเล่นพอ
แล้วลุดแล้ว
ยกขึ้นมา
มันคือของเล่นเด็ก
มันติดสนิมไหมอันเนี้ย พันให้แน่นๆนะอ้วนรอบเลยอ้วน มันไม่ใช่ของเล่นนะลูกอันนี้มันของกินอันนี้ไข่มดแดงเลยนะ นี่เราก็อัดฟิตนะทุกคน อัดฟิตแต่นี่เราจะส่งเย็นธรรมดา ดอกกระเจียวเราส่งเย็นธรรมดาเราคัดเฉพาะดอกตูมนะเพราะว่าวันนี้มัน เหมือนจะไม่สวยเท่าไหร่มันโดนฝน ก็พอดีเอาไปให้เพื่อนชิมเนาะเพราะเพื่อนอาจจะไม่เคยกิน แล้วก็แพ็คอย่างนี้นะคะห่อถ้าเราห่อใบตองนี่ไปมันจะสดมาก ถ้าไปสุราษฎร์ธานีจะอยู่ที่3
ทำไมอ่ะ
วันถึงเนาะแต่ถ้ากรุงเทพวันเดียวถึงนะคะส่งเย็น
ใช่เหรอ
ส่งเย็นนะถ้ากรุงเทพวันเดียวถึงแต่นี่มันสุราษฎร์ธานีนะ
แกะเป็น
จาก4 กถึงสุราษฎร์ธานี
เบ๊เก็บมาให้หนูหน่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเก็บให้ค่ะ นี่นะคะ จาก4 กถึงสุราษฎร์ธานี เมืองปักใต้
มันปีนเผา
อันนี้คือไป อุดหนุนนะคะแม่เจ้ยนะ ยังดีที่ยังได้เท่านี้นะเพราะว่า แม่เจ้ยก็ช่วงสงกรานต์นี้โอ้คนสั่งเยอะมากนะคะก็ลูกหลานมาจากกทมเนาะเขาก็เก็บกลับกันไปด้วยซื้อกลับกันไปด้วยก็เลยเหลือแค่นี้นะอย่างน้อยอะไรลูก เออก็จะอยู่ที่นี่แหละที่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนเลย
หนูจะให้เบะไปกับกรุงเทพ
ผักหวานสุดๆให้เบ๊ะจะส่งเบ๊ะไปกรุงเทพบ่ จะส่งเบ๊ะไปใต้พุ่นบ่
หนูให้เบะ
ให้เบ๊ะไปกรุงเทพ
หนูให้เบะไปกรุงเทพ
ส่งค่ารถหน่อยสิ
เขาคิดว่าแม่จะไปกรุงเทพ
ส่งค่ารถหน่อยมีตังค์ไปกรุงเทพเนี่ย โอเค น่าจะอยู่อย่างพ่อเพราะเขาจะใส่ลังอยู่
เสียงฟินมาก
อีกห่อหนึ่งอ้วน นี่ผักหวานยอดงามมากเลยนะ
อุ้ยเบา
นี่แม่บุญถินโอ้ไปดูแล้วยังมีนะเพราะว่า สั้นๆอ่ะแม่บุญถินก็จะไม่เก็บนะแต่ทีนี้มันก็ยาวไวมาก อันนี้คือ <laughs> อาจจะเปียกน้ำหน่อยเพราะว่าโดนน้ำฝนนะ คงจะไม่เสียนะ
ปลาดุก ปลาดุก
เรามีแค่ปลาดุกนะลูกวันนี้น่ะปลาทูลดตลาดไปหมดแล้ว
แล้วทำไมห่อนี้ห่อใหญ่จัง
ปลาดุกก็กินเลยเอาห่อเฮาแน่นก็หั่นก็ได้พอ เพราะมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่หักไม่แตกหรอก จับช่วยพ่อหน่อย
ติดก่อนเลยบอก พี่ลองนะ
บีบเข้าไปเลยพ่อ
ยังแวไอ้ใจยังบอย ไอ้ไว้ไอ้ไว้ไว้ให้ป่วย วันเดือดดี เด้อ
ก็ขอบคุณย่าเจมส์นะคะที่มอบอั่งเปาให้เรานะคะ
น่าจะวันสงกรานต์
ให้ของขวัญปีใหม่เนาะก็ให้ทุกคนนะคะทุกคน ก็ ขอให้ครอบครัวของ คุณป้าเจมส์นะคะอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนเนาะร่ำรวยนะคะเงินทองเนาะกิจการงานใดๆก็ขอให้
พังเลยสิ
เจริญรุ่งเรืองนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ได้คืนหมื่นเท่าล้านเท่าเลยเนาะที่ให้กับน้องๆนะคะ
เทปอันนี้เขาทำจากอะไรอะแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ทำไมหนูถึงถามขนาดนี้รู้สึกมันแปลกๆ
ให้ไปฟัง
ฮะจะให้พาไปไหนนะ
ไปหาพ่อ
พาไปหาพ่อหนูจะไปหาใครนะ
จะไปหาพ่อฟรี
เรามีตังค่ารถไปไหมเนี่ย แล้วเราจะเอาตังค่ารถจากไหนเนี่ย หนูจะไปเที่ยวระยองเหรอ
หนูจะไปหาพ่อ
ไปหาพ่อก็ต้องระยองเลยนะ
แต่ว่าหนูอยากให้พ่อพาหนูไป กรุง ไป ซื้อขนมที่ บ้าน มิ เจีย
โอ้ย นี่ทุกคนก็มีกุ้งจิ๋วแล้วด้วยนะจะเดินทางไปสุราษฎร์ จากเขาเคยกินกุ้งใหญ่แล้วมากินกุ้งเล็กลองดูเนาะนี่นะคะพอดีมันกระเทินได้ไปแล้วก็ไปด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยว FC ก็ถามว่ากระเทินคืออะไรอีกนะ
แม่ก็ตอบไม่ได้อีก
เอ้า
<laughs> เออนะ อะไรลูก กุ้งไงลูก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
ทำไมมันไม่มีกุ้งใหญ่
โอ้บ้านเรามีแต่กุ้งเล็กลูกไม่มีกุ้งใหญ่นะคะ
อยากกินแต่กุ้งเล็กอะ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวให้พ่อไปใส่ใหม่อีกที เมื่อคืนว่าจะไปใส่เพิ่มนะแต่ฝนตกนะคะก็เลยไม่ได้ไปใส่เพิ่มเลยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ